มาเบิ่งตัวอย่างเอาเมืองไทยเด้อ
เมียง
โอ้ยถนนนี่ว่าเป็นเส้นข้าวปุ้นจักขึ้นจักลง
เฮ็ดหยังหลายแท้
ทางด่วน
เมียงด่วน
โอ้ยเจ้าจะปึกหลายอ้ายบ้านเฮาเอิ้นทางฟ้าว
เออแม่น
ฟ้าวไปฟ้าวมาอั่นติ
เออ
อืม
สิฟ้าวหยังก็ดอกกระเดียแท้
ฟ้าว ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกขึ้นทางด่วนไปมันก็ฮอดไวบ่ติดไฟแดง
โอ้บ่มีไฟแดง
เออ
บัดข่อยมามันคือบ่ฟ้าวให้ซั่น
เสียเงินบ่ล่ะ
บ่เสียเงินซะมันสิขึ้นทางเส้นนั้น
เนี่ย
ขึ้นไปแล้วรถก็บ่แล่น
เป็นหยัง
มืดอื้อคืออยู่จะว่ารถผู้ใดตัวรถผู้ใดต่อก้นกันอยู่เทิงหัน เลยบ่ไปบ่มาเด้นี่
รถติด
ติดแล้ว
ติดอยู่ไส
ติดอยู่หม่องทางฟ้าวทางด่วนหม่องจะว่านี่
เฮ้ยติดก็ติดแบบฟ้าวๆเดือนๆนี่ล่ะ
แย่จึงสั่งก็มาอ้างเขา จะไปสั่งหาสิแตกยังฟ้าวมาติดเพิ่นนี่แหม
ใครกูบ้านเจ้าก็แล้วกันนะ
ใครยัง
ตะลิงโขงเฮาสิพังล่ะ
หัวเจ้ามันสิพังเฮาก็โจมเฮือนเฮาออกมันตัว
โจมท่านบ่เอา
เพียงสิบ่ทันเฮือนบ่หลังใหญ่ๆก็เถียงหน้าน้อยเดียวนึง
โอ้ยน้ำมันท่วมวึบขึ้นข้าวเดียวเด้
ถ่วมเฮาก็ลอยขึ้นตัว
เอาเด็กน้อยลอยน้ำเป็นบ่
เด็กน้อยลอยบ่เป็นขมัดโฟมใส่ขี้เทแลเดี๋ยวก็ฟูขึ้นน้ำน้ำน้ำลงมันก็ลงน้ำน้ำตัว
โอ้ยมันสิไหลหนีที่
เสือกลามไว้คือวาวนี่ที่เกิดเป็นคนยะตะปึกเลยที่
โอ้ยอยู่ยากอยู่แค้นเป็นจักไปอยู่หยัง
ไม่พูดได้ว่ายากว่าแก่นนักเทีย
บ่มาเบิ่งตัวอย่างกับเมืองไทย
แม่ง
ตึกเลยจะเสียวสูงส่ำใดเอา
เฮ็ดยังสูงแท้
ศูนย์การค้า
ค้าขายนี่
เออ
ขายอยู่แต่ล่างก็สิปานใด
บ่มีฟีลลิ่ง
หยัง
ขึ้นลิฟต์แก้วไปก็มองวิวไปนำโอ้ยสบาย
มักแต่ดอกสูงๆนั่น ยามมันงวยลมมาละเอิ้นหาแต่หลวงปู่คูณซอยหลานแหน่ซอยหลานแหน่ ปานว่าหลวงปู่คูณสิมีเวลามาอยู่ตึกโลด หลวงปู่เพิ่นละนั่งอยู่วัดบ้านไร่ด้านขุนทดปุ่นนั่งย่องย่อทำ
เออ
เที่ยวจะมุมมือมุมเว้นปวดแข้งปวดขาพ่อลมพ่อตาย
นั่น
รบกวนแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่น
รบกวนยัง
สิสูบยาก็บ่ได้สูบยาได้ค่อยแต่แต่ญาติกินยาแล้วเลยเลยนี่
อ๋อ
ข้ามาฮอดปีใหม่คือกันบาทน้อยๆซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้น้ำมนต์ เฮ็ดบาทซ้ำกันกับองค์กสซ้อนี่
โอ
อยู่หน้าศาลากลางโคราชใช่ไหม
้ บุ้ยมาสิคืนเฮ็ดน้ำมนต์ได้เฮ็ด
ยู่เราขึ้นจังซี่แม่เกิดข้าพาดหลุดลงมาให้จะได้ผู้เฒ่า
เออแม่นแล้วเนาะ
โอ้ยจะสิเว้าหลาย ลูกศิษย์เพิ่นหลายทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นแสนเป็นล้านไปเฮ็ดน้ำมนต์บาทน้อยน้อยๆศิษย์สามเทื่อก็เหมือนระบบขันไต่เทียนเฮ็ดใหม่บ่
เสียง โอ้ยกระเทือนแล้วกับเพียงไว้เรานั่งเฮือจะไต่เทียนลงไฟน้ำล้นโลดสัน
บ่ขันตักขึ้นมาหดบ่
บ่ต้องตากที่ลงอาบให้อาบมันล้นตัว ซุ่มขี้คาดจังเจ้านี่ก็หัวจุ่มเหลนคือเป็ดนี่เบียง แปดปีก็บ่อาบน้ำ
ต่างบ้านเขาหลายเจ้านั่น เขาไหวหาบารมีหลวงปู่เพิ่นมากลุ่มมาหุ่มมาซอยมาเหลือ
โอ้ยหลวงปู่เพิ่นก็เข้าข้างแต่คนเฮ็ดถือก
ถือกปะนี่ละ
ถือกตึกเจ้าสมาสีลม
มันงวยเว้ย
เฮ้ยแนวสร้างเขียนแป้นเขียนแบบเขาเฮ็ดถือกเบิดเจ้าของบ่เฮ็ดน้ำแบบน้ำแป้นเขา
เป็นยัง
เขาบอกว่าเหล็กแปดหุ่นเด้อพักเอาเหล็กสี่หุ่นใส่ไหม
ต่างเว้ย
พร้อมเพียงเฮ็ดหน้ากันมันก็กินปูนกินหินกินได้กินเหล็กมาสร้างย่อยใช่ล่ะ
กินเก่งนี่ละ
เย้
ซาบ้านเจ้ายังกินยังก็บ่เป็นกินเป็นแต่ผักตำนินเกี่ยวอยู่ขั้นหัวหัน
แล้วเคยได้ยินข่าวว่าพักตำนินลมทับบ่ได้ตายเที่ยวบ่นี่
เอ้ยกินบ่เก่งเหมือนเบิ่งบ้านข่อยที่ต้นบักพริกงวยตึมงวยตึมโลด
นั่นตัดไม้ทำลายป่า
เฮ้ยเว้าหลายเขาปลูกเซ่อๆอยู่ดอก
ปลูกอยู่ผู้ปลูกผู้ยาน้องกุนลุกไปน้ำก็มี ยำไปน้ำก็มี
เห็นมาซ่อมเนาะ
บ่ได้สอบยากหรอกหูเบิดแล้วนี่ใส่นั่น แต่งั้นให้ดีก็ยังรักเกือพระไหม
เอา
มาว่าเป็นตาบาปแท้
ลักไปลักมาถือเกือพ่อเจ้าของทำได้เลย
คือวางสั่น
ผู้พ่อไปไหว้พระรับศีลน้ำมูนี่แล้ว
เออ
พอเสร็จพิธีแล้วลงมาหาเกือบเจ้าของกับพ่
เออ
เออ
อย่างตีนเป้าจนหอดเฮือน
โอ
เออ
พอเดี๋ยวลูกชายเพิ่นถือไว้ทาแล้ว
้ เออ
พ่อเขาได้เกือบคู่ไม่ไม่เจ้าแล้วพนะพอผู้พ่อเลยเห็นบักปอบมึงเอ้ยเกือบกูตอนนั้นได้ด้ามเสียมไล่ขาลูกมัดขึ้นจนไม่ได้นอนเฮือนนี่ ไปเบิ่งฟังพุ่นบ่แรงบ่แห้งฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลย้อนว่าคนบ่ตัดไม้ทำลายป่า
อ่า
อยากกินหยังว่าซั่นแปง
คุยหลาย
มันว่ามันคุยแล้ว
อยากหยังอยากหยังอึดๆอยากอยากกันฝนบ่ตกก็บ่ได้กินเห็ดบ้านเจ้านั่น
เกิดเป็นคนกระทากินแต่เห็ดติดเถามักอ้อยเลียเอ้ย
เขาพูดถึงว่าบ่จักพัฒนา
พัฒนาหยัง
มาเบิ่งเมืองไทยที่ล่ะบ่หาแต่ฝนตกเรื่องเห็ดนี่กินยามใดก็ได้เขาไปเก็บหลังบ้านเช้าก็ได้แลงก็ได้
เอาเห็ดไปเสี่ยงมาหั่นติ
บ้าที่เขาปลูกเอา
เอาปลูกเห็ด
มันมีหยังปลูกกัน
ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรเขาคิดค้นเสื้อเห็ดมาจะเสียเห็ดหยังล่ะมาปลูกเออเห็ดเอาปลูกเอาได้เดียวนี่
เฮ็ดเอาอันติเดยวนี่ เอา
เสียเห็ดฟางบ่เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมหรือเสียเห็ดหูหนู
คันเฮ็ดได้คือบ่เฮ็ดเฮ็ดหูสร้างนั่น
ไว้
อ้าวแม่นเลยเว้ยบาดเนี่ย
โอ้คือสีดอกง่ายคักแท้วะ
เออ
เอ้ยบ่มีดอกเห็ดหูสร้างอย่าเว้าหลาย
เห็นหูหนูคือมีซั่น
มันหนูมีหูเว้ย
สร้างบ่มีหูติ
มียุ่นบ่เห็ดหูสร้างบ่มี
เฮ็ดเอา
เฮ้ยเศษมาหยังมันดอกใหญ่มันกินได้บ่
กินบ่ได้ก็เฮ็ดก็ห่มกั้งแท่นนั่นหยัง
เห็ดเห็ดบ่ห่มหรือว่าสัตว์ปลาอึดผนวมบ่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 
สร้างว่า
มาเบิ่งไก่บ้านข่อยเด้อมา
เศร้าๆจะมาคุยไก่กับซ้ำไก่บ่เคยเห็นไก่ถีบสามล้อรับจ้างหรอก
โอ้ยก็บอกว่ามันถีบสามล้อรับจ้างมีแต่สามล้อมาแกนไปขายตลาดไหนพอ
คือการกับฟังผลขันมามัดขาดูดขอปลาม่อนผลซ้ำนั่นล่ะคือกัน
บินนี่ล่ะ ที่ข่อยเว้าให้เจ้าจำเอาตัวอย่างไปพัฒนาเลี้ยงบ้านเจ้าคือหมายความว่า
สิจำมองไหน
ฟาร์มไก่บ้านข่อยเนี่ยเขาใส่เวลาเลี้ยงบ่ดนได้แค่สามสิบเก้ามื้อ
เบี่ยง เหงาเมดคอก
เงา อ๋อ
เจ้าของเบาใจใส่ อิหยังกระซังโครงการยังกระซังเริ่มต้นดีมากแต่คนไทยแต่ปลายนี่สวยปัญหาแง่
อ่า
บ่เอาใจใส่แล้วว่าเจ้าของเป็นเจ้าของฟาร์มไก่พูนน่ะนั่งจุ๋ยนะคาราโอเกะพุ่น
โอ
อ่า
้
ใส่ซอยเส้นซ้ำนิ้วมือนี่แม่
โอ้มาเสียนใหญ่แท้
บ่ใหญ่จะได้ลูกแห่
เอ้ามาคือเหลี่ยมดีแท้ซั่นน่ะ
บ่เหลี่ยมจะได้ไปซุปเอาอ่ะ
ที่
เอ้ยหามือตัวตัวมันออกอ่ะเขียวหลึมหลึมกัดคอเป็นตุ่มกากซากจังเขียนขากกันตัว
เออ
โอ้
ใส่เสื้อก็บ่บ่บ่ปิดกระดุมในโซ่ซอย
อยากโซ่กันเถอะ
อยากห้องเพ่ง
เออ
อ่า
ไปแต่หกโมงแรงพี่
โอ้ไปแต่เว้นเถอะวะ
ไปจัดโต๊ะซอยเขา
เออ
อยากห้องเพ่ง
เออ
อืม
ขอไม่แน่
อืม
พอเพ่งเขาขึ้นแต่ละไซเลยพี่นี่มีความสุข สนุกกับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาหน้าแรงน้องจ๋าพี่จะค้าน้ำตาลแต่ละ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 
โอ้ย
แต่ละแต่ละ
โอ้ยคือบ่ห้องคือบ่แหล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 ่
มันห้องบ่ได้มันปึก ตัวหนังสือเขาก็แล่นไว้โพดอ่านน้ำบ่ท่านสะกดน้ำบ่ท่านเลี่ยเลี่ยเลี่ยน้ำเขาตัวเพิ่น
ใช่มันมาเว้าพื้น
เออบ่ต้องดอกเก่านะเอิกตวดตวดตวด
เป็นขั้นนะ
พูน
ขี้ไข่เขาน้ำเล็บมือเขียวหลึมหลึมหาแนวสิล่างเขาไม่โจกล่างในแก้วน้ำคน
เออ
โอ
ละ
อุ้ย้
อย่างย่อยน้ำมือมันนี่เว้ยกูว่ามันคันอย่านั่งกับบ่ปาน หาแนวสิเสร็จก็ไม่มีดึงผ้าห่อโต๊ะเขาลงมาเสียทั้งไตเนี่ย จุยนำน้ำมันนั่นละ
เออ
อันเขียวๆพอได้กินต่อ
วิ
เอ้ยอย่าบอกไปตักขี้เดียดหลาย
มันจะมาเกิดโลกแท้
ฟังข่อยเว้าก็แน่
นิสัยเพิ่น
มันแม่นมันจังสั้นหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยนี่ใส่เวลาเลี้ยงบ่นานสามสิบเก้ามื้อเท่านั้นละเป็นฮะอ๋อ
เป็นห้าขี่ขาวตาตุ่มข้อคดจ้อยก็จ้อยขี้มูกก็ไหลหูก็หนวกตอดเงี้ยก็บ่ถึก
บ่ฟังกันเว้ย เออ
ยามมื้อเช้ายังมีกระจิตกระใจขันน้ำเขาอยู่ถาปีกตับก้า
เอา
หัวซักกระเทียมตายกองกันเอเล่อยู่ เจ้าของพนาเลี้ยงมาจากคาราโอเกะที่เขาติดปิดยางมาตาฟางบ่เห็นหงมาฮอดเราเห็นไก่ตายแทนที่สิเอาไปทิ่ม ยังมาต้มน้ำร้อนถอนขนปิ่งขายอยู่เลยนี่
เออเสียเงินขึ้น
ปิ่งมันกับนอกไก่บ่มีมันเนาะ
แม่นแล้ว
เออ
แฮมไม่จัง
โอ้ยหนอ
คิ้วกับคิ้วกุยกับกุยข้าวกับข้าวโยนเนี่ยแมวแมวก็ยังบ่เหลียวเบิ่งอยู่
เออ
ป่านนั้นยังให้เมียไปนั่งขายอยู่ตลาดอยู่ดิ
เออ
สี่ก้อนกระดาษเขียนไว้ไก่บ้านอบฟางแปดดาว
ไว้เขาไม่จะหาดาว
แต่ป่านนั้นก็ยังไม่บูเหลียวเบิ่งอยู่ ผู้เมียเพิ่นบ่เคยไปตลาดจักเทีย
เออ
อืม
แต่งโตซะพอกเว้ย
พูดล่ะ
ท่าแป้งว่าซั่นว่าเอ้ยน้ำมันแดงจึงครึงอยู่
อืม
เพิ่นบ่ท่ามาฮอดนะ
เออ
มันเป็นกันอยู่บ่
<laughs> หาทำเลที่ว่างของขายนะเขาบ่มีบ่เคยไปจักเทียนะ
เออ
เออ
ถือผัวบังคับไปไป
อืม
ใกล้บ้านค่ะ
เออ
ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะ คนยางกายมามืองุ่มดังจ้ะ
ง่วงไหมยัง
มันกุยไก่เจ้า
เฮ้ย
ปุ๋ยแถวบ่อนี่
จะกุยบ่กุยในแมงวันบินมาฮอดหันยังเลี้ยวหนีไปทางอื่นไหม
โอ้จนแมงวันบ่หลับวะเนี่ย
รถโดยสารจอดปั๊บเพิ่นกะว่าสิขายคักๆกันเด้ปิ้งไก่เขาในหน้าต่างเขาใกล้บ้านค่ะแตกวุ่นลงรถคน ซุ่มลงบ่ทันหมุนลงไปใต้เบาะพุ่นน่ะ แล่นอ้อมรถเขาใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านจะพาไปค่ะจะพาไป ห้องแห้งเลยท้องมันแวบก็สินเฮียซะแล้ว
เออ
เศร้าน่ะสินปึ๊บรถ
เออใครอยู่
เกือบมันหลุดมือกูหามึงใกล้บ้านค่ะ ขี้มูกก็ไหลออกหลงว่างสินเซ็ตขี้มูกสักก้อนบาทครับยางต้อยอยู่ได้ยังไม่ได้ขายอ่ะ แต่ปะนักก็ไม่ได้ขายจักหีบจักปิ่ง ยางกลับขึ้นมามาเห็นสินเจ้าของยันว้ายกูได้สินเฮียพะนะ
กูละ
พับปับแบบหนีบเส้นตะแล่เจ้าของใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะเหลียวเงาเจ้าของอยู่ในร้านเสริมสวยอุ้ยจิงโจ้ พนะเพิ่นเสียงเจ้าของมอเตอร์ไซค์รับจ้างแซวเราอยู่ข้างหลังบุญนั่นสร้างน้อยฮันนี่ว่าท่านได้ตายแต่ว่าอะไรครับว่า
เฮ้ย
นิสัย
อย่าเป็นเว้าพื้นเป็น
ใกล้บ้านจ้ะ
ฟังข่อยซะก่อนสิ่งที่จำมาไปพัฒนาบ้านเจ้าคือหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยเลี้ยงสามสิบเก้ามื้อนี่หนักกิโลเคิงซะได้เยอะนี่
แม่นเราหินแห่ยัดปากมันสิ
มันบ่แม่นอาหารเสริม
หยัง
ไก่พันธุ์ได้ข่อยเว้าเยอะนี่
พันสิ้น
เออพันเนื้อ
พันสิ้น
เนื้อ
สิ้น
เนื้อ
สิ้นเนื้อกับเนื้อ
เนื้อ เว้ยสิ้นกันเอ้ย
ถึงทั้งสองคนนั่นแหละ
แม่นละซ้ำเก่าล่ะ
พักกะหล่ำบ้านเจ้าฮอแต่ยามหนาวแม่นบ่
เขาก็ปลูกย่ำหนาวล่ะปลูกกะลำ
มาเบิ่งเมืองไทยเด้อ
หยัง
บ่หาแต่หนาว
สมัยสิฮอ
ฮ้อนๆนี่เขาใส่ปุ๋ยเล่งเออใส่มันยิกมันงอไปเลยเขาใส่สารให้มันงอไป
เออ
ทะนุไข่
บ่
อันนี้เห็นด้วยเว้ย
อ่า
อยู่ตลาดมีแต่หัวสัมเพียอยู่เมืองไทยอ่ะ
บ่อึดกินบ่อึดอยาก
อ๋อมือยืดกิน
ท่านอยู่ท่านกิน
เออ ห่วย
อืมกินแล้วพักกันไหลตายป่ะนี่
และอ๋อ
เอา เป็นจังไรตาย
บ่เลยตายจะได้สารพิษตัวข้างย้อนยังบ่ทันเหมือดอยู่
เอ้า
จะบ่สังเกตตัวหัวผักมดกับบ่จอนั่น
เออมันขิวมันเหม็น
ป่านนั้นไปโทษที่ไม่หมายกวนบ้านกวนเมืองพักกระเทศปลัดขิกป้องกันในเด้อพะนะบ่วางแต่ปลัดขิกหัวนายเพื่อขิกก็บ่อยู่เด้
ไว้
เล่นก็ยังมาเล่นเล่นกับสารพิษวะนี่แม่
นายเพื่อคิก
คันนายเพื่อคิกบ่เขาให้ผู้ว่าคิกที่
บ่มีดอกผู้ว่าคิก
สักต้นยิ้วต้นไหนต้นไม้เนี่ยก็ปั๊มลงบากดีเดียวปูนการเที่ยงทั้งขาวนายกคิก
ผู้ล่ะมีหัวหน้าโยกคิกบัดนี้
ยัดเยียดความตายขากันทั้งอ่อนยันจะบ่ได้เงิน ซีนไว้สั่นสิบห้ามือยังตัวเขาสดตาของสดสด
สดตัวใส่ตู้เย็นเว้ย
ถิ่มลงแป้นปก
เออมันแข็ง
โอ้โห
แช่น้ำอยู่สองชั่วโมงยังบ่ทันแล้วอยู่ไหม
เออ
ไฟซองลงแดงจึงครึ่งผู้ซื้อก็ซื้อเลยแล้วยางวิลั่นแหลกอดตอดอยู่
เออ
เพียแล้วจังปิงนี่รุดมือถือขี้ดินเหม็นไปแปดกุมเหม็นก็เหม็นแบบสดๆดอกที่ว่าอยู่ <laughs> นิสัยไก่บ้านจ้า ซ้ำสิกินเห็ดซ้ำมาสีเสียงเนาะจอย
อดว่าได้ไอ้ ว่าไว้เว้าใส่กันเฮ็ดเพาะเมืองไทยดอกซ้ำปมือไปหาจิ้มน้ำโคกน้ำปลามัดมือจะว่าสินซอยกับบ่ได้พ่อต้มพ่อแจง
อืม
ฟังเล่าบ่ได้เข่าโคกเข่าปลาด้วยครับทกขาลงคันไดไปบ่ระวังตำเห็ดเพาะลมหัวแตกตาย
พูน
บ่อึดบ่อยากเนาะ
เมื่อมันคุยบัดนี้
บ่อึดบ่อยาก
บ่แมันคุยเด้อครับอยากให้เห็นนกคุมบ้านทุกข่อย
โอ้ยนกคุมสั่งมาปั่นละอย่างไหล
โอ้ยตัวซ้ำหานพุ่น
โอ้ย
พูดแล้ว
ซ้ำลูกไก่ยังสิหลงเสือเนี่ยเว้ย
เนี่ย
เอานี่ขนาดตัวน้อยมันเนี่ยเนี่ย
นั่นเออ
ตัวใหญ่มันค่อยขี่ไปหน้าซุมือ
พูน มันคนเบ้าบัดนี้
บ่เสียอีกคันเฮาเว้าน่ะ แก้เขาแก้น้ำบ่ได้ใส่รถใส่ล้อได้เด้
ใส่ยัง
นกคุมแล้วแก้ให้
มันสิแค่เป็นบ่
ก็ข่วงห้องข้อต่อห่วงตาเนาะมันก็ตอดอะไรไม่ตรงๆใส่กระตาไปบินไปเทใส่เรา
พูนล่ะ
ย่ำฝนตกมาจักกบจักเขียดจักปูจักป่าจักอึ้งขึ้นมานั่งดอกซ่านคุยนะเฮาเสย
สิมาให้ยัง
ถ้าเบิ่งโทรทัศน์น้ำคนนี่นะ
โอ้ย ก็ต่างบ้านเขาไล่การหยังมันสิเป็นตะเบิงแท้
รายการมวยเนี่ย
ว้ายแค่นี้ก็ฮู้ว่าตัวล่ะ
ตัวยังอ่ะ
โทรทัศน์ประเทศลาวบ่มีมวยข่อยแฮงฮู้
เอากระเบิดเบิ่งฟังไทยพี่แล้วเนาะ
นั่นบ่บ่เมืองไทยอ่ะ
โอ้ยขั้นขี่ที่กับพาขมาห่อไว้รอด เบิ่งผู้เดียวคือกันนะหุ้มตาแดงนะมิมตาปีนอยู่หันหูสร้างว่า
ก็บ่ว่าขี่ที่ไหนพอมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกส่งขึ้นดาวเทียมเทียมควบกระจายทั้งเสียงทั้งภาพทั่วโลกเขาเบิ่ง
เห็นมาตัว
โอ้
เขาว่าทรงขึ้นไทยโค้งไทยโค้งมันเฮาเบิ่งขึ้นไล่ๆเนาะ
เขาส่งไก่
มันไกล
เครื่องรับจะบ่ดีเว้ย
บ่ดีจะได้ซื้ออยู่ฝั่งไทยนี่
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่หนองคายหั่น
แบบใด
ก็ย่างดีแล้วสีแหม
สีหยัง
ขาวดำพุ่น
โอ้ยเมืองไทยเขาบ่ใส่ละขาวดำเขาโยนลงของเมื่อล่ะ
แน่มาตัวขายกัน
ต้อง super color remote control
นี่ละมันมาโหมดโหมดนี่เราก็สิได้ซื้อนั่งกดเอาโลบแต่กดจนโป้มือบุ่ม บ่มีหูขึ้นย่างไปบิดเทียงตับม่องกันพุ่น โอ้ยหามันเอ้ยสนได้สั้นยกแรกพอดีพอดีนักมวยเขาแป้ง อยู่จังสีนักมวย
เอ้า
คือเป็นจังซั่น
มันมันคือเป็นจังซั่น
หูมันลม
เฮ้ย
เวทีบิดอยู่จังปั่นผาเข้ามานี่
นั่น
ว่าถนนจะว่าแม่งหยังต้องแม่งหยังไรกัดกันเต็มหน้าจออยู่สิบสิบสี่นิ้วแล้วเห็นแปดนิ้วนึงไหม
ไอ้เครื่องรับเจ้ามันบ่ดี
หืม